สวัสดีครับ นี่มารดน้ำอ้อย หยอดน้ำ อ้อยบ่เกิด หมู่นี้เกิดดีอยู่ เนี่ยหมู่มันบ่เกิดอะ รดน้ำครับ รดน้ำ แล้วบ่เกิดก็แทงเอา แทงเอา แทงน้ำเอาครับ หดแล้ว ทางนี้หดแล้ว โอ้ย ลมก็แรงกะด้อกะเดี้ย สูบน้ำใส่อ้อย หมู่นี้มันอยู่เทิงเนินครับ หมู่นี้มันเป็นดิน เอ่อ ดินอิหยัง เอ่อ ดิน ดินคูสระ พังลงมา สระลงมาก็ ดินมันแก่น มันมีเม็ดลูกรังนำ มาแต่ไสบุเม็ดลูกรังก็ดาย ทางพู้นก็รดแล้ว พู้นครับพนักงาน สระยาง มาพักครับ หลังจากที่ไปทำงานต่างประเทศ มาพักสองเดือน แต่เลยสองเดือนแล้ว สามเดือนแล้ว บ่ทันได้ไป คาไอ้โรคโควิดนี่ล่ะ โทรไปถามเถ้าแก่ เถ้าแก่ก็บอกว่าอยู่บ้านก่อน อยู่บ้านนั่นล่ะก่อน ให้โรคซาจั่งมา เดี๋ยวสิโทรหาเองดอก ก็บ่มีหยังเฮ็ดแหล้ว มื้อเช้าก็มาเฮ็ดกับพ่อเฒ่าครับ พ่อเฒ่าพาเฮ็ด แทงเอา แทงน้ำเอา ตอนบ่ายมาก็มาเฮ็ดกับเมียครับ พู้น ถ้วนถ้วนอยู่พู้น เฮ็ดถูกต้องเฮ็ดบ่ถูกต้องก็ คนเฮ็ดก่อนเฮ็ดเป็นก็ บอกแนะนำแหน่เด้อครับ บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยดอก เฮ็ดแต่งาน อ้อยผู้ใดเฮ็ดถูกเฮ็ดบ่ถูกก็ บอก ดินหม้องนี้มันเป็น มันเป็นเนินครับหม้องนี้ หม้องนี้สูงกว่าหมู่ แก่นเป้ง แทงจั่งซี้ล่ะครับ ดีบ่ดี จั่งใดก็คนเคยเฮ็ดก่อนก็แนะนำแหน่เด้อ ว่ามัน ดีบ่เฮ็ดจั่งซี้ หรือ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ไอ้ระบบ ระบบ น้ำหยอดติเขาเอิ้นน่ะ หม้องนั้นเขาว่ามันก็เฮ็ดดีนะ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีอ้อย ไปนู่น ไปนู่น
เบิดแล้ว
มาพี่ นี่ฟ้า อืม มาเลย ลากมาทางนั้นเลย
ถอย
ช่องไหนเอ้า นั่นละ นี่นี่หม้องเนินเนี่ย ตรงไหนมีอ้อยก็ ว่าลวกๆไป นี่ละครับ อ้อย อ้อย อ้อยเดือนกว่า เดือนกว่าๆแล้ว เกิดได้ส่ำนี้แหละครับ หม้องทางล่างล่างพู้นก็ บ่เกิดก็มี ได้ย้ายสูบไปตั้งขอบสระพู้นก็จิ ไล่ ดึงสายยางไป ทางพู้นแหล้วพู้น ต้นไม้สองสามต้นพู้น บ่เกิด มันเป็นดินไอ้ เขาเอิ้นดินหยังรึ ดินไอ้ ถ้าเราปล่อยน้ำใส่นี่น้ำมัน น้ำมันบ่ลง น้ำมันบ่ซึมแหมครับ ดินมันเป็นคือจั่งแป้งเนี่ย ไหลไปเลย ต้องเอาใช้สายยางแทงเอา มันจั่งลง ยังชื้น หม้องพู้นอีก พู้นอีกหม้องหนึ่ง จะสายยางไปรดอีก ไล่หม้องนี้ก่อนใกล้แล้วแล้วแล้ว มันมีสองเส้นแล้วครับ เส้นหนึ่งมันสั้น สายยางนี่ ใช้สายยาง เท่าไหร่จักเมตร ซื้อมาเท่าไหร่วะ อันเก่าอันใหม่นำก็สิ จักเมตรวะ เจ็ดสิบแปดสิบเมตรนี่แหละครับสายยาง แต่สายยาง แต่อันไปซื้อใหม่นี่มันสามสิบเมตร อันเก่าอีกห้าสิบ เป็นแปดสิบเมตร อืม สายยาง แต่ว่า พอเลาต่อออกสองทาง แต่ว่าอีกอันหนึ่งมัน มันสั้น รดได้แต่ละแวกนั้นผมรดแล้ว มันแล้วแล้ว อันนี้สายยางยาวก็มารดอันนี้ ข้างนอกนี่ ผู้ใดเคยเฮ็ดก็แนะนำคอมเมนต์ว่ามันดีบ่ดีครับ เฮ็ดจั่งซี้ มันดีบ่ มีผลเสียผลดีจั่งใดก็แนะนำนะครับ เพราะว่าก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยอ้อย ฮอแต่มาเฮ็ด พ่อเพิ่นก็เฮ็ดก่อนแล้วล่ะ เพิ่นก็แนะนำบอกอยู่ ถ้าจะปล่อยสูบน้ำใส่เลยมันก็ ที่มันบ่เสมอครับ ต่ำสูง ต่ำสูง รถก็บ่มีเป็นของเจ้าของก็ลำบากแหน่ครับ ให้เขาปรับให้ก็ ให้เขามาไถให้ ให้เขาปรับให้ เราก็บ่ปรับ บ่มีรถเป็นของเจ้าของมันก็ยากจั่งซี้ล่ะครับ จ้างเขา ยังว่าเว้ากับเมียว่าเอารถไถซะบ่ ยังเว้าอยู่เนี่ย มันยากแท้วะ ว่าสิไปหาเบิ่งรถเบิ่งลาซะบ่ ยังว่าแหม วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้เฮ็ดช่วยอยู่ เมียก็ดาย จันทร์ถึงศุกร์เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานของเพิ่น ก้อนโคโลเคเล ดินแก่นคักหม้องนี้ มันสูง เพิ่นก็ตัดแล้วล่ะอ้อย อ้อยพู้นอ้อย อ้อยตูด อ้อยตอใดวะ ตอสามบ่ อ้อยป่าพู้นน่ะ ตอสาม อ้อยตอสามแล้ว พ่อเลาว่าปีหน้าน่าจิไถนะ ไถโละใหม่ เฮ็ดใหม่ เพราะว่าปีนี้ก็ตอสามแล้ว อันนี้ก็เราได้ปลูกใหม่ อันนี้ก็สาม ปลูกใหม่แล้วมั้งเนี่ย ผมบ่รู้คือกัน เลา ผมหาแต่มาเนาะ นะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด subscribe นำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ